มกรานี้จนถึงในช่วงของกุมภาก็เป็นช่วงของตรุษจีนเราถือว่าช่วงนี้เป็นผลดีกับรถแดงของเรามากนะครับเราเตรียมพร้อมในเรื่องการบริการนักท่องเที่ยวคนจีนนะครับแล้วก็ รถแดงมีได้รับอานิสงส์จากนักท่องเที่ยวเข้ามาในช่วงนี้จาก1 เดือนที่ผ่านมารู้สึกว่ารถแดงของเราเนี่ยมีรายได้เพิ่ม จากที่ผ่านมาโควิด 2-3 ปีที่ผ่านมาดูแล้วรถแดงเราตื่นตัวในเรื่องการดูแลรถมั่ง เกี่ยวกับการพร้อมที่จะบริการ ลูกค้าหรือ ผู้โดยสารเดี๋ยวนี้ก็ดีกว่าที่ผ่านมาเยอะนะครับเราเช็คดูจาก สหกรณ์เนี่ยจากเมื่อก่อนนี้ในการชำระหนี้จากที่ ลูกสมาชิกที่กู้เงินไป จาก 2-3 ปีก่อนน่ะ ไม่จ่ายเดี๋ยวนี้เริ่มทยอยมาจ่ายจำนวนเต็มหรือบางคนก็อาจจะน้อยกว่าเดิมแต่ก็ถือว่ายังได้อานิสงส์จากช่วงของ เทศกาลในช่วงนี้นะครับเป็นผลดีกับสหกรณ์มากครับ
ตอนนี้รายได้เราดูเฉลี่ยต่อวันเนี่ยเขาได้กันคนละเท่าไหร่คะคนรถแดงที่ออกวิ่งนะคะ
700 ถึง 1,000 1,500 2,000 แล้วแต่ลักษณะของการบริการถ้าเหมานี่บางคนก็จะได้ 2,000 กว่าขึ้นไปบางคนก็ที่วิ่งวนในตัวเมืองก็ 1,200 ถึง 1,500 ได้ 700-800 ในกรณีที่ความสามารถแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเป็นช่วงที่ว่าบุคลากรของคนหรือว่าคนขับเนี่ยมันต่างกันนะครับมันทำให้รายได้แต่ละคนเนี่ยจะไม่เท่ากันแต่ดูภาพรวมแล้ว ได้รับอานิสงส์จากการท่องเที่ยวเข้ามาจีนเป็นส่วนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยรถแดงเนี่ยเขาเรียกยอมรับจาก นักเที่ยวคนจีนนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงนี้นะรถแดงเราก็รู้ว่านักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเราก็มีการปรับเหมือนกับว่าเช็ครถความพร้อมของรถทุกส่วนนะเพราะว่าส่วนหนึ่ง คนจีนเนี่ยชอบเดินทางไปไกลหน่อยออกไปนอกเส้นทางเราก็พยายามที่จะเช็ครถของเราพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวคนจีนนะครับมาช่วงนี้เพราะเรารู้แล้วว่าเปิดประเทศหรือว่าไม่ใช่เปิดประเทศก็เรียกว่าคนจีนจะเข้ามาวันที่8ใช่ไหม8 มกรานี้จนถึง ในช่วงของกุมภาก็เป็นช่วงของตรุษจีนเราถือว่าช่วงนี้ เป็นผลดีกับรถแดงของเรามากนะครับเราเตรียมพร้อมในเรื่องการบริการ นักท่องเที่ยวคนจีนนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับกลัวหรือไม่กลัวแต่ รถแดงเราไม่กลัวหรือคนเชียงใหม่ไม่กลัวอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะ เราผ่าน จุดที่ เขาเรียกว่าจุดที่ เมื่อก่อนนี้ก็จะเยอะใช่ไหมครับ เราผ่านจุดนั้นมาแล้ว ตอนนี้เราไม่กลัวเพราะว่า คนเชียงใหม่หรือว่ารถแดงละน่าจะมีภูมิต้านทานแล้ว
ค่ะ
แล้วสามารถที่จะต่อสู้กับ โควิดหรือว่าเราจะเน้นในเรื่องของ การบริการมากในช่วงนี้นะครับโควิดเราก็ไม่กลัวเอาปากท้องไว้ก่อนนะครับ